ระดับน้ำใน ลำน้ำยังนะครับจะพาไปตรวจสอบก่อนแต่ว่าอย่างที่เห็นในภาพนี่นะฮะคือว่าเจ้าหน้าที่ชลประทานติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวนสิบเครื่องด้วยกันบริเวณฝายางบ้านท่าลาดตำบลเหล่าน้อยอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อเร่งผลักดันน้ำลงสู่บึงเกลือลดความเสียหายจากน้ำที่ว่าเอ่อล้นเข้าท่วมนาข้าวของชาวนาในตำบลเหล่าน้อยแล้วก็ตำบลบึงเกลือพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ครับ หลังปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นกัดเซาะพนังกั้นน้ำแล้วก็ทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร ส่วนปริมาณน้ำที่ไหลลงพื้นที่ด้านล่างก็ส่งผลให้ระดับน้ำในบึงเกลือซึ่งเป็นจุดรับน้ำจากลำน้ำยังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นวันละ ยี่สิบ เซนติเมตร ชาวบ้านที่อยู่ติดกับบึงเกลือก็เร่งขนย้ายสัตว์เลี้ยงไปไว้บนที่สูง ขณะที่ปริมาณน้ำในบึงเกลือเนี่ยก็เริ่มเอ่อล้นไหลเข้าท่วมนาข้าวในพื้นที่ลุ่ม ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือเนี่ยได้จัดเวรยามเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับ แล้วนายมานิชชัยเมงกำนันตำบลบึงเกลือบอกว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าพบระดับน้ำบึงเกลือเนี่ยนะฮะแล้วก็บ่อแก มีความสูงครับ ระดับน้ำเนี่ยคือรับได้อีกประมาณสักสิบเซนติเมตรเท่านั้นก็จะล้น แล้วก็ตีกลับเข้าท่วมพื้นที่สิบหมู่บ้านโดยรอบบึงเกลือ ซึ่งก็จะเร่งสรุปเสนอแผนไปยังฝ่ายปกครองอำเภอ ให้ประสานไปทางตำบลที่อยู่ตอนใต้มีทั้งตำบล นาเลิงตำบลนางาม ให้ขยายทางน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำสู่ลำน้ำชีต่อไปด้วยนะฮะนี่ก็เอามาเตือนภัยกันก่อนแล้วกันนะครับชาวบ้านที่ได้รับฟังนะครับในพื้นที่ตามที่ผมกล่าวมานั้นก็ให้รับมือนะครับ